เจ็ดสี่เจ็ด คาเฟ่ลาดกระบังนะคะ ค่าตั๋วผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่ขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องบินนะคะ อันนี้น้องน้ำเพชรซื้อตั๋วแล้วก็เดินขึ้นมานะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนนักบินนะคะ น้องน้ำเพชรก็จะมาลองนั่งขับดูนะคะ สภาพก็ค่อนข้างอายุ อายุเครื่องบินก็น่าจะนานแล้วนะคะ สภาพก็เลยอย่างที่เห็นนะคะ อ่า น้องน้ำเพชรก็ลองขับดูนะคะ อันนี้ก็เจอกับพี่กัปตันเขานะคะ กัปตันก็เลยได้ถ่ายรูปกับพี่กัปตันเขานะคะ อันนี้ถ่ายรอบๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็กำลังจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นั่งทานอาหารนะคะ รอทานอาหารนะคะ แล้วก็จะมีเปิดไปข้างนอกเป็นโซนให้ถ่ายรูปเป็นวิวนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ร้อนมากค่ะ อ่า อ่า อาหารที่เราสั่งไว้ก็มาแล้วนะคะ ให้ก็ชิม ชิมเค้กนะคะ ชิมเค้ก อันนี้เราใช้ตั๋วที่เราซื้อตอนเข้ามานะคะ มาแลกเป็นขนมเป็นน้ำนะคะ อร่อยทุกอย่างนะคะ น้องน้ำเพชรบอก อันนี้ก็ตอนเราเดินลงมานะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นโล่งๆนะคะ แล้วก็จะมีตรงข้ามกันนะคะ ก็จะมีสะพานเล็กๆให้ข้ามไปดูห่านนะคะ ก็จะเลี้ยงห่านไว้นะคะ น้องน้ำเพชรก็ข้ามไปดูนิดนึง นี่มีน้ำด้วย ผู้ปกครองก็ต้องระวังบุตรหลานด้วยนะคะ นี่ก็มีน้องห่านอยู่ตรงนี้นะคะ ร้องเสียงดังมาก เขาก็ทำเป็นคอกห่านนะคะ เลี้ยงน้องไว้ตรงนี้เนาะ ก็น่ารักดีนะคะ มีสัตว์เล็กๆน้อยๆให้เด็กๆได้ดู อันนี้มาดูใกล้ๆกันนะคะ น้องก็จะมองแบบงงๆเนาะ ไม่มีอะไรมาให้เรากินเลยเหรอน้อง อารมณ์น้องคงบอก มาทั้งทีไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอเนี่ย อ่า ตอนนี้ก็มองใหญ่เลยนะคะ อันนี้เครื่องบินนะคะ ก็ ก็ลำใหญ่มากเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะมีชิงช้า อันนี้ข้างหลังน้องน้ำเพชรจะเป็นชิงช้านะคะ ห้อยลงมากับปีกของเครื่องบินนะคะ น้องน้ำเพชรลองไปนั่งแล้วนะคะ ร้อนมาก ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูนะคะ บ๊ายบาย